วู วู ตัวอะไรคะ คอคนอ่าทุกคนเก่งมากได้ไปคนละหนึ่งคะแนนต่อไปตัวอะไรคะ
ดอเด็ก
ตัวอะไรคะ อ่าน้องเมฆได้หนึ่งคะแนนเก่งกล้าได้หนึ่งคะแนนเอาไปแล้วคนหนึ่งคะแนนต่อไปต่อไปต่อไปเบียร์พร้อมยังเบียร์เบียร์เบียร์ขมอนขมอนตัวอะไรคะ
คอควาย คอควาย
คอควายแนนซี่อ่าน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งตัวอะไรลูก อ่าได้ไปคนละหนึ่งคะแนนเย้ ต่อไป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  ตัวนี้ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรปุ๊บปุ๊บ
คอควาย
พอพานเก่งมากรับไปอีกคนหนึ่งคะแนนต่อไปต่อไป ตัวอะไรเอ่ย
คอควาย
อ่าฟอฟันเก่งมากเบียร์นี่ตัวอะไรครับเบียร์เบียร์น้องเบียร์นี่ตัวอะไรครับ
ฟอฟัน
ฟอฟันอ่าทุกคนรับไปอีกคนละหนึ่งคะแนนเอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาเร่เข้ามาเด็กๆจ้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 าตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรต่อไป พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังตัวอะไรคะ อ่ารอจุราเก่งมากค่ะเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เซตสุดท้ายแล้วเซตสุดท้ายแล้วเด็กจ้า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 ตัวอะไรจ้า อ่า เก่งมากตัวกอไก่ อ่าเก่งมากรับไปอีกคนละหนึ่งคะแนนวู้เก่ง ตามองดูตามองดูคุณครูจะชูตัวอะไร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 เอ่ย ตัวอะไรคะ ถอถุงนะคะถอถุง อ่าถอถุงรับไปหนึ่งคะแนนตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้วตัวอะไรคะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรมาแล้ว เก่งมากค่ะพอสำเภาเบียร์นี่ตัวอะไรครับเบียร์ พอสำเภาเก่งกล้าตัวอะไรคะพอสำเภาพอซี่นี่ตัวอะไรลูก อ่าพอสำเภาตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เด็กๆเก่งจังเลย วันนี้เด็กๆเก่งมาก